แม่อ้อยน่ารักมาก ทุกคนสัญญาจะไม่ทิ้งลูกของเขาไปคือแบบ แม่เขาต้องบอกเลยแม่เขาจัดงานเขาไม่ได้หวังกำลงกำไรหรือ ไม่ได้หวังอะไรเลย แค่แค่ขอให้ลูกเขามีความสุขอะแม่ คือเขารักของเขาจริงๆอะทุกคน ร้องไห้กับเขาอะร้องไห้กับปายร้องไห้กับแม่อ้อย คือแบบต้องขอบคุณแม่อ้อยเนาะที่รักน้องขนาดนี้ขอบคุณแม่อ้อยจริงๆ แล้วแกสม่ำเสมอมากนะทุกคนดราม่าแกก็มีแหละ อืม คือว่าแกอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ช่างไม่สนใจมีเงินอะอืม เอาสิ น่ารักมาก แล้วแม่ support ทุกคนที่อยู่กับน้องปายอะ มันเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากและแม่สัญญาแม่ไม่ทิ้งปายแน่นอน ปายคือลูกของแม่คนหนึ่ง คือลูกชายของแม่คนหนึ่ง เป็นอะไรที่แบบ ประทับใจประทับใจจริง ๆ
เชิญแม่อ้อยนะครับ ผู้จัด ขึ้นมา พูดสักหน่อยนะครับ
ขึ้นมากล่าวอะไรสักนิดหน่อยนะครับ
ก็ แม่อ้อยนะคะ ก็อยู่ตรงนี้มา สองปีแล้ววันเกิดปลายปีที่แล้วก็อยู่ด้วยแล้วก็ปีนี้ก็อยู่ จะอยู่กับปายทุกปีนะคะทุกคนไม่ต้องห่วง จะไม่ไปไหนจะอยู่กับปายตรงนี้ สัญญา ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ น้องปายก็คือลูกชายแม่คนหนึ่ง ที่รักที่สุด หนึ่งในใจแม่คนเดียวขอบคุณนะคะขอบคุณ โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่อ้อยนะ
ขอบคุณค่ะ
เสียงมือดังๆให้กับแม่อ้อยสักหนึ่งทีค่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวเชิญเราทุกคนไปที่ backdrop ด้าน
อ่ะเดี๋ยวจะไปที่
ครับผม
ด้านล่างเลยครับป่าพี่ปาย
backdrop ด้านล่างนะครับ
แล้วทุกคนทุกคนโฟกัสไปฝั่งนู้นนะครับ
อ่า
อ่า อ่าพี่ปายยืนตรงกลางเลยพี่
อ่ะ
ครับผม
อยู่ตรงกลางเลยครับพี่
อันนี้เราจุดเค้กเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะฮะวันนี้เราจะมา ร้องเพลง Happy Birthday ให้สุดเสียงกันไปเลยนะฮะ
ครับ
อ่ะ
แบบเพียวๆ
อ่ะ
อืม
อ่าเดี๋ยวให้พี่ๆช่วยกันร้องด้วย
ใช่เดี๋ยวให้พี่โจ
โอเค
ขึ้นคีย์ให้เลย
พี่โจมา
Have have have
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดพระไปอุริโยในวัย ยี่สิบเก้า ปีครับ
ครับสุดยอดมากพี่
จะมีความสุขแล้วก็มีความสุขมากๆครับ ทำอะไรครับปอบหลอเทียนเหรอครับ
Happy birthday
Happy birthday to
to you เย้เชิญเป่าเค้กครับพี่ปาย
อ่ะ ให้พี่ปายเป่าเค้กนะครับ อ่ะ
เดี๋ยวจะบอกว่าเค้กตัวนี้นะครับพี่ปาย
พี่ปาย นี่นี่นี่
อันนี้เค้กปอนนี้มาจากพี่ๆในในกรมราชทัณฑ์นะครับเขาตั้งใจทำให้มากๆเลยนะครับ
นี่เอาเสียงปรบมือเลยครับจากพี่ๆในกรมราชทัณฑ์เลยทำให้พี่ปายปาย
อ่า
แบบสวยงามมากนะฮะ มีโน้ตด้วยนะ
คนนี้อ่านการ์ดครับผม ถึงน้องปายสุดหล่อ
อ่ะ
ก็ไม่มีอะไรมาก ทุกอย่างที่ทำให้น้องปายในวันนี้ก็คือความรักที่แม่คนหนึ่งอยากมอบให้ลูกที่แม่รักมากๆ คนหนึ่งก็คือน้องปายทำออกมาจากใจ ขอแค่มองการเติบโตของน้องปายทุกๆก้าวที่น้องปายทำที่น้องปายพัฒนาทุกๆอย่างแล้วที่สุดมองอยู่ห่างๆแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากได้แต่เฝ้ามองน้องปาย สรุปแม่คนนี้รักมากๆนะ และยังคงเป็นหนึ่งในใจของแม่เสมอจากแม่อ้อยรักนะเว้ย
เย้ จากแม่อ้อยนะครับ ในวันนี้นะฮะ ต่อไปจะเป็นการมอบช่อจากผู้จัดให้กับพี่ไปไปและก็ทีมงานนะครับ
ออนเดอะรัสมาครับ
เชิญครับเชิญครับ
แล้วก็หมูซาวด้วย
อ่า เป็นช่วงเวลาที่รอคอยนะฮะ อ่า
ไม่ไม่
มอบมอบ มอบช่อ
เป็นช่วงเวลาที่
อ่าดี
ซอยตันรอคอย
ครับทุกๆคน
เออทุกทุกคน
ใช่
ใครใครเด่นสุด
ฮะ
เด่นเด่นเด่น
ซอยตันก็รอ ออเดอร์ก็รออ่ะ
เออ มอบให้มันทำไมพี่
โอ้นี่เลยนี่เลย
มอบให้มันทำไม
อันนี้ให้พี่ไปมอบใช่ป่ะ
เอาแม่แม่อ้อยแม่มอบ แม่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 อ้อยแม่มอบ
อ่าพี่โจ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับ
โอเค
อ่ะกล้องจะมาที่มันกล้องจะมา
มาร์ค มาร์คกู
ไอ้หมามึงต้องเหน็บปะล่ะ
กูกูมาหัวเข่าแล้วมึงกราบเลย
<laughs>
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
เสียง
ขอบคุณ
ครับ
ปรบมือให้กับซุ้มซอยตา
ครับ ขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวเชิญ on the last on the last ครับเรียนเชิญ
มาวงมา ออนเดอร์ลัสมาครับ
on the last ไม่มาเดี๋ยวสายตันรับแทน
โอเค
ใจเย็น ไม่งั้นออนเดอร์ลัสจะไม่ไปกับซุ้มซอยตาแล้วนะครับ
โอ้ยไปไปไปมาแล้วมาแล้ว
อ่ะฝั่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
เอ๊ะไปตรงนู้นเออมา ขอบคุณครับ
นี่นะฮะ พี่ต้อมแล้วก็พี่หนุ่ยนะฮะพี่หนุ่ยมือกลองนี่กลองหน่วงหนักกระหน่ำใจอ่า
พี่หน่อยนะ
แล้วก็พี่เอกมือคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็ร้องเพลงไปเมื่อกี้นะฮะนี่
นี่
พี่เอก แล้วก็ พี่อั๋นนะฮะ backstage คนขับรถคนจัดการบัญชีคนโพสต์เพจคน
อันครับ
YouTube
โอ้โห
เยอะมากนะฮะ
เยอะกว่าเพื่อนเลย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
พี่อันดราโมออนเดลาส
ขอบคุณครับ
พี่เจมมือซาวนี่
นี่ครับผมคนนี้
ไม่ไม่แล้วทำไมมันได้ใส่เสื้อตัวเล็กจังเลย
เสื้อหมดพอดี
ไม่
พอดี
แล้วทุกคนได้ได้เสื้อเบอร์ M เบอร์ L หมดไปได้
อ่ะ
เอ็กซ์ แอล มาอ่ะรับเถอะ
พอดีพอดี
โอเค
มาถ่ายรวมมา
อ่ะรวมรวมรวม อ่ะ
อ่ะเหลือ
เอา
พี่เบสอ่าคุณแม่สุดที่ love
เออพี่เบสพี่เบส ผู้จัดการนี่เลย
แม่ได้ช่อใหญ่กับมึง
นี่
เฮ้ย
อุ้ยอย่างนี้สายตันต้องไปอยู่กับแม่แล้ว
อ่าพี่เบสนะฮะ
ขอบคุณครับมาเอามาเข้ามา
ครับอ่ะถ่ายรวมถ่ายรวม
โอเค
มีแต่เสียงเฮ้าทั้งนั้น เขาบอกสนุกสนานไง อืม
อ่าโอเค
นั่นสิ
อีกกล้องหนึ่ง
โอ๊ต
มันเป็นใครเนี่ย
อีกกล้องหนึ่ง
โอ๊ตไง
ขอบคุณครับ